ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็ <laughs> เพิ่งตื่นนอนนะครับผมเพิ่งตื่นนอนแต่ทว่า ผมว่าหน้ากากม้าน่ะ มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับผม ผมลองคิดไปคิดมาแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นหน้ากากม้าลายแทนเนาะ โอเค ผมก็เลยตัดฟังก์ชันอื่นๆออกไปก็เยอะอยู่ เช่นตรงคอนี่นะครับผม ให้มันเหลือแต่หัวแทนนะ ไม่ต้องเอาคอละ เพราะว่าคอน่ะมันจะพาอุปสรรคหลายอย่างนะผมหนึ่งเลยก็คือเวลาเราจะใส่นะมันจะใส่ไม่ได้นะครับ ก็เลยอ่ะ ตัดคอตัดส่วนคอไปแล้วก็เหลือแต่หัว นี่เลยนะ สีที่ใช้ทานะผมก็เป็นสีอะคริลิกนะครับผม สีขาวนะใช้เฉพาะสีขาว แต่ว่าส่วนสีดำนี่คือผมใช้วิธีการเอาปากกาเมจิกนะมาทาแทน นี่เลย ไอ้นี้ก็จะเป็นตรงที่ยึดนะครับผม ใส่ยางยืดเข้าไปด้วย เนี่ยผม เวลามันจะใส่มันจะสะดวก ส่วนนี้ก็จะเป็นปากนะครับผม ปากนะ ปากนี้ผมก็ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ใส่ฝาขวดลงไปนะครับผม เพื่อให้ตัวน็อตอ่ะมันดูตึงนะ ตึงนะครับผม นี่เลย เห็นไหม มันจะดูแบบตึงๆนะ เนี่ย สามารถอ้าได้ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นป้ายนะ ป้าย เวลาใส่ก็จะถือป้ายนี้ไปด้วย <laughs> ถือว่าสุดยอดเลยนะ โอเค ป้ายสสส นี่เลย วางคู่กันมันจะเป็นแบบนี้ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม พอดีผมเพิ่งตื่นนอนเองนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย อ้อ ส่วนผมนะผมใช้กระดาษนะครับผม ใช้กระดาษ A4 นะครับผมมาประกบกันแล้วก็ใส่สกอตเทปลงไปจริงไหม ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกด้าน นี่แหละ